ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ คุณนายตื่นแล้วเหรอคะ
อ้าว หลับอยู่แล้วจะเห็นฉันขึ้นมาคุยด้วยไหมล่ะ แล้วนี่มาทำอะไร นั่งทำลับๆล่อๆแถวนี้
อ๋อ พอดีหนูจะมาบอกคุณนายว่าหนูเลิกงานแล้วอะค่ะ หนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ
โอ๊ย นึกว่าเรื่องอะไร จะกลับก็กลับไปสิ จะมารอบอกฉันทำไมเนี่ย เสียเวลานอนจริงๆเลย เฮ้ย ทำไมมียอดเงินออกตั้งหนึ่งหมื่นบาท วันนี้เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนี่หว่า นี่มันชื่อบัญชีนางบิวนี่ สาวใช้คนใหม่นี่ หืม มาวันแรกเนี่ย ก็ออกลายเลยเหรอ
กลับแล้วจ้ะ
คุณกลับมาพอดีเลย สาวใช้คนใหม่อ่ะ มันขโมยเงินในบัญชีของฉันไปอะค่ะ
ฮะสาวใช้ที่เพิ่งมาทำงานวันแรกเนี่ยนะ
ก็ใช่อะสิคะ ไป คุณ คุณไปกับฉัน คุณต้องไปจับมัน ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ ไปค่ะ หลังนี้แหละค่ะคุณ นางบิว ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน ไอหัวขโมย ออกมานางบิว
คุณ คุณใจเย็นก่อนนะ
ฉันไม่ใจเย็นแล้วค่ะคุณ ฉันต้องลากมันเข้าคุกให้ได้วันนี้ นางบิว นางบิว ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
คุณนายมาเยี่ยมฉันถึงบ้านเลยเหรอคะ
อย่ามาตอแหล คุณคะ จับมาเลยค่ะ
เอ้ยเอ้ยคุณนายปล่อยนะคะจับฉันเรื่องอะไรอะ
หืม ยังจะมาทำไขสืออีก แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ฮะ แกขโมยเงินในบัญชีฉันไปอ่ะ
คุณนายพูดอะไรอะคะเงินอยู่ในบัญชีคุณนายฉันจะไปขโมยได้ยังไงคะอีกอย่างเนี่ยคุณนายก็โอนเงินมาให้ฉันไปกดเงินสดให้ไงคะ จำไม่ได้เหรอคะ
นี่แก
บิวใครมาเหรอลูก
ป้า
นี่แม่บ้านคนเก่าที่เพิ่งลาออกไปนี่ มาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
เออ ป้า ฉันมีเรื่องอยากให้ป้าช่วยหน่อยอะ
เรื่องอะไรเหรอคะคุณผู้หญิง
เออเดี๋ยวฉันอยากให้ป้าเนี่ยช่วยออกไปกดเงินสดให้ฉันหน่อยนะหนึ่งหมื่นบาท เดี๋ยวป้าออกไปกดให้หน่อยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
คุณวันนี้ผมทานข้าวเช้าคุณไม่ได้นะเพราะวันนี้ต้องเข้าเวรเช้าอะจ้ะ
ค่ะ งั้นไว้เจอกันตอนเย็นนะคะคุณ
จ้ะ
เออ ว่าแต่เงินเดือนป้าน่ะคุณผู้หญิงจะจ่ายให้วันนี้เลยใช่ไหมคะ
แหมป้า ทำงานเดือนแรกอ่ะก็ทวงแล้วเหรอจ๊ะ เดี๋ยวฉันโอนให้วันนี้แหละหมื่นนึง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยป้าออกไปกดเงินสดมาให้ฉันก่อนนะ
ค่ะ
ฉันโอนไปให้ป้าเรียบร้อยแล้วจ้ะหมื่นนึงป้าออกไปกดตอนนี้เลยนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้หญิงเงินสดหนึ่งหมื่นบาท
ขอบใจนะจ๊ะป้า ป้าเอาจานชามไปล้างเถอะ ฉันอิ่มพอดี
ค่ะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าป้ากับนางบิว
ใช่ค่ะ เราสองคนเนี่ยเป็นแม่ลูกกัน
โลกมันกลมจังนะคะว่าไหม อ๋อและที่สำคัญนะคะสารวัตรป้าไม่ได้ลาออกเมียคุณไล่ป้าออก
หมายความว่ายังไงคุณ ในคุณบอกว่าป้าแกลาออกเองไง
นี่มันใช่เวลาที่คุณมาถามฉันตอนนี้ไหม ฉันให้คุณเนี่ยมาจับยายแม่บ้านที่มันขโมยเงินฉัน
ฮึขโมยอย่างนั้นเหรอ คุณคงลืมแล้วสินะว่าคุณทำอะไรกับป้าไว้คุณเป็นคนเริ่มก่อนนะคะคุณผู้หญิง
ป้าล้างชามเสร็จแล้วเหรอคะ อืม ได้เวลาเลิกงานแล้วอะป้ากลับบ้านได้เลยนะ
เออ คุณผู้หญิงยังไม่ได้โอนเงินเดือนให้ป้าเลยนะคะ
ป้า พูดอะไรของป้าคะ ฉันโอนให้ป้าแล้วไง
ยังไม่มียอดเงินเข้าเลยนะคะ
จะไม่มีได้ไงคะป้า นี่ไงคะ ฉันมีสลิปการโอนเงินให้ป้าหนึ่งหมื่นบาท
ไม่ใช่นะคะ นี่มันเป็นสลิปที่คุณผู้หญิงให้ป้าไปกดเงินสดมาให้ต่างหาก
เงินสดอะไรคะป้า ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่ป้าทำงานเดือนแรกป้าก็จะโกงฉันแล้วเหรอ
คุณผู้หญิงพูดแบบนี้หมายความว่าไง คุณผู้หญิงจะโกงค่าแรงป้าเหรอคะ
ใครโกง ไม่มีอ่ะป้า ฉันมีหลักฐานการโอนเงินนะ ป้าอย่าลืมสิ
หืม แบบนี้ก็ตั้งใจโกงกันหน้าด้านๆเลยนี่ คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าป้าเอาเงินสดมาให้คุณแล้ว
แล้วป้ามีหลักฐานเหรอ ถ้าป้าไม่มีหลักฐานก็แสดงว่าป้าไม่ได้ให้ฉัน
ก็กล้องวงจรปิดนั่นไง
กล้องวงจรปิดเหรอป้า อุ๊ย ตายแล้ว เผลอลบไปแล้วว่าทำยังไงดีอะป้า ป้าไม่มีหลักฐานแล้ว ก็แสดงว่าฉันไม่ได้โกงป้านะ
เออนางคนขี้โกง ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจ แล้วจะทำอะไรฉันได้ป้า ป้าอย่าลืมสิว่าผัวฉันน่ะเป็นตำรวจ อีกอย่างนะป้า ฉันก็มีสลิปหลักฐานการโอนเงินให้ป้าด้วย ถ้าเกิดว่าป้าแจ้งตำรวจเนี่ย คนที่จะโดนน่ะก็คือป้านั่นแหละ
แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
บิวแม่โดนโกงเจ้านายแม่น่ะมันโกงเงินค่าจ้างแม่
อะไรนะ ชั่วจริงๆเลยอ่ะมีเงินซะเปล่ามาโกงเงินคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วนี่แม่ไปแจ้งความหรือยัง
แม่ทำอะไรไม่ได้เลยลูก แม่ไม่มีหลักฐานเอาผิดมันเลย มันหลอกโอนเงินให้แม่แล้วมันก็ให้แม่ไปกดเงินสดให้มันแล้วมันก็เอาสลิปที่มันโอนเงินให้แม่มาบอกว่าเป็นเงินเดือนของแม่อีกอย่างอ่ะมันก็เป็นเมียตำรวจด้วยนะลูก
น่าเจ็บใจจริงๆเลยคนเรานี่มันชั่วได้ขนาดนี้เลยเหรอแม่
แล้วแม่จะทำยังไงดีอะบิว แม่โดนหลอกให้ทำงานฟรีต้องเดือนหนึ่งเลยนะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะไม่ยอมให้แม่โดนหลอกฟรีๆหรอก ฉันจะหาวิธีเอาเงินมาคืนแม่ให้ได้
บิวจะทำไงเหรอลูก
ในเมื่อกฎหมายเนี่ยทำอะไรคนแบบนั้นไม่ได้ ฉันก็จะใช้วิธีเร็วๆแบบที่มันทำกับแม่นั่นแหละ
คุณทำแบบนั้นจริงๆเหรอ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ คุณก็รู้ว่าผมเป็นตำรวจ คุณทำแบบนี้แล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ไม่จริงนะคะคุณ พวกมันอะโกหก
ป้าพูดความจริงนะคะ ตอนแรกอ่ะป้าก็จะแจ้งตำรวจแต่ป้าไม่มีหลักฐาน แถมเมียสารวัตรน่ะ เอาเรื่องที่มีผัวเป็นตำรวจน่ะมาขู่ป้าป้าก็เลยต้องยอม
ฉันรู้ว่ากฎหมายเนี่ยทำอะไรคุณไม่ได้ ฉันเลยใช้วิธีสกปรกแบบที่คุณทำกับแม่ฉันไง
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยอย่ามากล่าวหากันลอยๆ
หลักฐานงั้นเหรอ ถ้าลองให้สารวัตรสามีของคุณเนี่ยกู้คลิปวงจรปิดที่มีคนลบไป แค่นี้ก็มีหลักฐานแล้วค่ะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งน่ะ วันที่คุณโอนเงินให้ป้าและให้ป้าไปกดเงินสดน่ะ สารวัตรก็อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอคะจำไม่ได้เหรอคะ
แต่ถึงยังไงเนี่ย ฉันก็จะเอาแกเข้าคุกให้ได้ อย่าลืมสิ ว่าฉันมีกล้องวงจรปิด แล้วก็สามารถตรวจลายนิ้วมือของแกได้
หลักฐานพวกนั้นน่ะฉันลบหมดแล้วค่ะ
แก อีนางบิว
เวลาตัวเองทำชั่วใส่คนอื่นเขาเนี่ยกลับคิดว่าไม่เป็นไรแต่พอโดนย้อนเข้าตัวบ้างเนี่ย ดินพานรับไม่ได้เลยนะคะ
ถ้าคุณไม่ยอมอ่ะจะไปแจ้งตำรวจก็ได้นะ ป้าก็จะแจ้งความจับคุณกลับเหมือนกัน
ถ้าตำรวจได้หลักฐานมัดตัวคุณขึ้นมาเนี่ยคงไม่ใช่แค่คุณมั้งคะที่ซวย สามีของคุณเนี่ยก็อาจจะเสื่อมเสียไปด้วย ใช่ไหมคะสารวัตร
คุณทำอะไรคุณไม่ไว้หน้าผมเลย มานี่
เฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณ ใส่กุญแจมือฉันทำไมเนี่ย ฉันเป็นเมียคุณนะ
ก็คุณเป็นเมียผมไง ผมถึงต้องทำ ยิ่งคุณเป็นเมียตำรวจ คุณต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ใช่ใช้เส้นสายไปทำลายคนอื่นแบบนี้เข้าใจไหมไป
ไม่ ฉันไม่ไป คุณทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเป็นเมียคุณนะเนี่ย
ไป
โอ๊ยปล่อยบอกให้ปล่อยไง ไม่ไป ไม่ไป
เอาเป็นว่าหายกันนะ คะคุณนาย บ๊ายบาย ไปเถอะค่ะแม่เข้าบ้านกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ย โอ้ย พ่อแม่ที่ไหนปล่อยเด็กมาเล่นพิเรนแบบนี้เนี่ย
คิดเหรอว่าจะจับฉันได้ง่ายๆ
นี่ใช่ไหมที่มีคลิปหลักฐานของเราสองคนอะ
เฮ้ย ตั้มคุยกับใครอ่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
นี่คุณแน่ใจนะครับ ว่าจะให้ผมเนี่ยตามสืบคู่หมั้นของคุณน่ะ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดจากแฟนเก่าขี้อิจฉาก็ได้นะครับเขาคงไม่อยากให้พวกคุณนะแต่งงานกันนะ
ถึงจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดยังไงก็ตามนะครับ ผมก็อยากให้มันเคลียร์ชัดเจนไปเลย ผมจะได้รู้ว่า คนที่ผมเลือกมาเป็นคู่หมั้นเนี่ย ไม่คิดทรยศ นี่ก็ใกล้วันแต่งแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณเบย์ช่วยเร่งมือนิดนึงนะครับ ผมไม่อยากคาใจไปตลอด
ได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ครับ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ ถึงกับจ้างนักสืบมาตามสืบเราเลยเหรอเนี่ย
เอ้า มิว ทำอะไรตรงนี้อ่ะมีอะไรเปล่า
อ๋อคือคือว่าฉันจะมาบอกคุณนะคะว่าที่ร้านเขาโทรมาบอกว่าให้ฉันเข้าไปลองชุดพรุ่งนี้อะค่ะ
อืมพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเคครับ
ค่ะ เอ่อตั้มคะ ผู้ชายคนเมื่อกี้ใครเหรอคะทำไมฉันไม่เห็นรู้จักเลยอะค่ะ
อ๋อคนเมื่อกี้เหรอ ลูกน้องเก่าผมเองพอดีเขาผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาทักทาย คุณมีอะไรหรือเปล่า
ลูกน้องเก่าเหรอคะ ถ้างั้นเนี่ยคุณก็ชวนเขามางานแต่งเราเลยสิคะ
อ๋อผมชวนแล้วล่ะครับ เมื่อเดี๋ยวคุณมีอะไรไหมครับพอดีเดี๋ยวผมจะเข้าออฟฟิศแล้วไปเซ็นเอกสารหน่อย
เอ่อ ไม่มีค่ะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ขับรถดีๆนะคะ ทำไงดีวะเรา ถ้าเกิดว่าถูกจับได้เนี่ย มีหวังงานแต่งล่มแน่ๆเลยอะโอ๊ย โอ๊ยทำไงดีวะ โอ๊ย พี่ฝัน พี่ฝันว่าฉันใส่ชุดนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้โห น้องสาวใครเนี่ย ทำไมสวยเวอร์วังอลังการขนาดนี้เนี่ย
ขอบคุณนะคะพี่ฝันที่อุตส่าห์ตัดชุดนี้ให้หนูอะ
ก็เราเหลือกันแค่สองคนพี่น้อง ถ้าพี่ไม่เปย์น้องสาวสุดที่รัก พี่จะไปเปย์ใครล่ะ จริงไหม เออ ต้อม แล้วเรื่อง organize ที่พี่แนะนำไปเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับพี่ฝัน เดี๋ยวขอรับสายสักครู่นะครับพอดีมีงานด่วน
อะไรของเขาก็ไม่รู้ งานที่บริษัทจะให้ลูกน้องจัดการก็ไม่ได้หรือไง ยังจะมีอะไรสำคัญไปกว่างานแต่งอีกเหรอ ว่าไหมบิว
โอ๊ย พี่ อุ๊ยข้าศึกมา ยังไงฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ พี่พี่กินก่อนได้เลย โอ๊ย
นี่ก็อีกคนนึง จะปวดปุบปับอะไรขนาดนี้เนี่ย
ฮัลโหล ปรับไฟล์ภาพในคลิปให้ชัดได้แล้วใช่ไหม ดีมาก ถ้างั้นเดี๋ยวนายไปรอฉันอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ข้างสวนนะ เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวฉันตามไป โอเค
เมื่อกี้เขาพูดว่า คลิปอะไรนะ ไปแอบถ่ายตอนไหนอะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นตอนนั้น เฮ้ยไงดีวะ
ผมว่าเราเลิกทำแบบนี้กันดีกว่า ผมอะเบื่อที่จะหลบหลบซ่อนๆแล้ว
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ คุณไม่รักฉันแล้วหรอ
รักสิ แต่ว่าคุณน่ะกำลังจะแต่งงานแล้วนะ อีกอย่างอ่ะ ผมอ่ะก็ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นโลกใบที่สองของคุณด้วย ยังไงอ่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้เรื่องของเราอยู่ดี
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คู่หมั้นของฉันเนี่ยมันบ้างานจะตาย มันอะไม่ระแคะระคายเรื่องของเราแน่นอนค่ะ
แต่ว่า
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ฉันรับรองนะคะ มันไม่มีวันรู้เรื่องของเราแน่นอน คิดเหรอ ว่าจ้างนักสืบมาเนี่ยเราจะจับคนอย่างฉันได้
ผมว่าเราไปหาอะไรฉลองกินอร่อยๆกันดีกว่า
หายไปไหนของเขาเนี่ยนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย
ตั้มไปไหนอะบิวป่านนี้ยังไม่มาพิธีก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เนี่ยฉันโทรหาก็ไม่รับสักสายเลย
หรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุ โทรหาเพื่อนตั้มสิ คนที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอะ เผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออได้พี่โอ๊ย เนี่ย โอ๊ย
นี่รออะไรกันอยู่เหรอครับ
เฮ้ย นี่คุณหายไปไหนมาเนี่ย เออช่างเถอะรีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยใกล้เวลาพิธีแล้ว
ทำไมต้องเปลี่ยนด้วยครับชุดนี้ก็สบายดีออก
นี่ไม่ใช่เวลามากวนประสาทนะ
ตั้ม พี่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ไปคุยกันหลังพิธีเสร็จดีกว่าไหม ตอนนี้ตั้มอะไปเปลี่ยนชุดเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันเลิกการแต่งเอา
ใครบอกว่าผมจะแต่งงานกับน้องสาวพี่ครับ
ฮะ ว่าไงนะคะ
อ้าวตั้มทำไมพูดจาไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้อ่ะ ถ้าไม่คิดจะแต่งงานทำไมไม่บอกกันตั้งแต่เนิ่นๆมาบอกอะไรกันตอนนี้ การแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
ตั้มคะ ทำไมคุณทำกับฉันแบบนี้อ่ะคุณไม่รักฉันแล้วเหรอ
รักสิครับ รักมากด้วย ผมถึงอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณไง แล้วคุณน่ะ เคยรักผมบ้างหรือเปล่าบิว
รักสิคะถ้าฉันไม่รักคุณอ่ะฉันจะแต่งงานกับคุณทำไม
รักเหรอ ถ้าคุณรักผมเนี่ย ทำไมคุณถึงกล้ามีโลกอีกใบอะ ฮะ
หุบปากหน้านอกของแกไปเลยนะกล้าดียังไงมาหาว่าน้องฉันมีชู้ นายนั่นแหละที่ไม่รู้จักโต ตอนมาสู่ขอก็สัญญาซะดิบดีว่าจะดูแลน้องสาวฉัน พอไม่อยากแต่งก็หาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้เหรอไปใส่กระโปรงซะไป
นี่ถ้าพี่คิดว่าผมโกหกเพราะไม่อยากแต่งงาน งั้นเชิญดูนี่ให้เต็มตาครับ
แค่เนี้ยตั้มก็จะไม่มีวันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยนอกใจแล้วเรื่องระหว่างเราสองคนก็จะเป็นความลับต่อไป
อืมคุณนี่โคตรเก่งเลยสุดยอด
ต่อให้มันจะฉลาดหลักแหลมแค่ไหนเนี่ยก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันคนอย่างฉันหรอก
ถ้าแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ผมมีคลิปให้พวกคุณดูอีก รับรองว่าแซ่บถึงใจแน่
นี่แกมีชู้จริงๆเหรอบิว ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ ฉันอุตส่าห์เตรียมงานทุกอย่างให้แก แกกลับตอบแทนฉันแบบนี้เหรอฮะ
พี่ฝันฉัน ฉันขอโทษจ้ะพี่
ขอโทษตอนนี้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ก่อนจะทำอ่ะทำไมไม่รู้จะคิด
มองอะไรกินอิ่มแล้วเนี่ยก็กลับบ้านไป ไปสิ แก เพราะแกคนเดียวเลย
หยุดนะบิว ถ้าคุณกล้าแตะต้องญาติผมนะ ผมไม่เอาคุณไว้แน่
ฮะ ญาติเหรอ มันไม่ใช่นักสืบที่คุณจ้างมาตามฉันเหรอ
เบเนี่ย เป็นลูกพี่ลูกน้องผมเองครับ ทั้งหมดที่คุณเห็นแล้วก็ได้ยิน ผมเป็นคนจัดฉากเองทั้งหมด เพื่อให้คุณยอมรับด้วยตัวเองว่าคุณมีโลกสองใบ
เป็นไงบ้างครับ ผมเนี่ยพอจะมีแววเป็นนักแสดงได้บ้างไหมครับ
ทีนี้พี่คงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าทำไมผมถึงแต่งงานกับน้องสาวพี่ไม่ได้ งั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่ตั้ม พี่ฝันฉันฉันจะทำยังไงดีอะพี่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่ฉันไม่มีน้องอย่างแก
พี่ฝัน พี่ฝันโอ๊ย มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ